All that scratching is making me itch.
ได้มา ว้าวได้ปุยอะ ไม่ได้อะ โอเค เดี๋ยวเรามาแกะนะครับ ของที่เราได้มาจากร้าน Animate นะครับที่ MBK กันครับ อันนี้เป็นรางวัล G นะครับ ของ ichibanKuji นะครับ Dragon Ball ก็โหรางวัล figure เขา1:4เลยนะ ตัวใหญ่มาก แต่ว่าก็ได้แค่รางวัล G มาครับ เดี๋ยวเราลองแกะให้ดูครับ ได้มาก็จะเป็นเขาเรียกว่า ลิง ไม่ใช่ลิงทองนะ เป็นของที่ทำมาเพื่อประเทศไทยนะครับ อันนี้ ก็อันนี้จะเป็นจานรองแก้วนะครับ โอ้โห ได้เป็นโกฮังนะครับ นี่ แต่ผมว่ามันเหมือนจานใส่แบบซูชิมากกว่าคำเดียวอะนะ ซูชิ2คำอะไรเงี้ย แต่สวยครับ ถือว่าสวย เทียบกับราคาฉลากแล้วก็ไม่น่าเกลียดครับ ฉลากก็380นะครับ มาตรฐาน ครับ ชิ้นต่อไปก็เป็นของ My Hero Academia นะครับ เป็นพวงกุญแจอะคริลิกครับผม ก็270 บาทนะ ซื้อมานี่เราก็คือต้องสุ่มอีกรอบนะครับ ว่าเราจะได้ตัวอะไร นี่ก็เป็นแบบ Made in Japan เลยนะอันเนี้ย ไม่ใช่ Made in ที่จีนนะ โอเค เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าผมจะได้ตัวอะไรครับผม จริงแล้วผมอยากได้ทุกตัวเลยนะ โอเคเราต้องฉีกออกมาอย่างนี้เลยนะครับ นี่ จะมีกันขโมยของญี่ปุ่นด้วยนะครับ เป็นบาร์โค้ดตรงนี้ โอเคครับ แกะออกมาก็ไม่มีอะไรเลยนะครับ มีแต่ตัวอันนี้อย่างเดียว ตัวพวงกุญแจอย่างเดียว ผมก็ลุ้นมากครับ ไม่รู้จะได้ตัวอะไรตอนแรก ก็ได้เป็นเดกุมานะครับ โห ก็ถือว่าดีนะ ได้พระเอกอย่างน้อยก็โอเคอะ นี่ เดี๋ยวว่าจะแอบไปซื้ออีกตัว2ตัวนะ มาสุ่มอีก โอเค คลิปนี้ผมก็ลาไปก่อนเท่านี้แล้วละครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ไปแล้วครับ บ๊ายบาย